MAYA ONTOur
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล แถมฟรี หนึ่ง กระปุก จากปกติ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พิเศษเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อ สอง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา สิบ แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทร ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการ MAYA ONTour มาแล้วนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เรื่องราวการไปทัวร์ต่างๆของฝนในรอบสัปดาห์ เราจะรวบรวมมาไว้แน่นอนค่ะ การสัมภาษณ์ของเราเนี่ย Exclusive เจาะลึกมาฝากกัน ใครที่เป็นแฟนคลับใครนะคะต้องบอกว่าต้องลุ้นว่าเราเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์หรือเปล่า เจาะลึกผลงานรายละเอียดของเขาอะไรยังไงบ้างวันนี้นะคะบอกใบ้ไว้ก่อนเลยว่าเราจะพาไปพูดคุยกับนักร้องอารมณ์ดี ที่เขามีฉายานะคะว่าเป็นผู้ให้ความบันเทิงเนี่ยว้ายจะเป็นใครล่ะคุณก็ต้องอัปเดตกันละสิคะ คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงปลายปีเนี่ยที่ผ่านมาหรือว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้เลยนะคะหลายคนเนี่ยจะอินแล้วก็ติดหูมากเลยกับเพลงนี้ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ใช่ไหมล่ะหนุ่มสิงโตนำโชคกับวันนี้เรามีโอกาสไปเจอนะคะแล้วก็ได้ไปทักทายสัมภาษณ์สักนิดนึงเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยดังมากจนได้รับนะคะว่าเป็น Song of the Year เลยก็ว่าได้ตอนนี้ยอดวิวนั้นเนี่ยทะลุร้อยล้านวิวไปแล้วค่ะคุณ ต้องให้เขาจริงๆนะคะเพราะว่าเพลงนี้ติดหูนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยที่หลายคนนะอากาเซ่หลายคนเนี่ยที่เห็นว่ายองแจเนี่ยเขามาร้องเพลงนี้ได้ด้วยค่ะคุณคะโดดิดงดิโดดิดงนะคะน่ารักมากๆเลยวันนี้มีโอกาสได้เจอพี่สิงโตนะคะก็เลยอยากจะไปพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยทะลุร้อยล้านแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะแล้วก็เป้าหมายในการทำเพลง plan อนาคตเป็นอย่างไรไปฟังค่ะ
โอ้โห มหัศจรรย์มากเลยต้องขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยกันเมตตา support เรา จนเพลงได้ตอนนี้ร้อยสี่ล้าน เยอะมากเลยเยอะมากเลย ไม่เคยมีเพลงร้อยล้านเป็นของตัวเองเลย ทำงานมาสิบกว่าปีเนี่ยเพิ่งมีก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยครับผมครับ
แปลว่าตอนที่ทำเราคาดหวังอะไรคะ
ไม่คาดเลยคาด
ตอนนั้นเราไม่ทำเพลง
อ่าตอนนั้นคาดว่าแสนวิว <laughs> ตอนนั้นจะเอาลงช่อง YouTube ตอนนั้นทำทำ YouTube แล้วก็เรายังจัดรายการไม่เก่งอ่ะ ตอนนี้ก็ยังฝึกอยู่นะ ก็เลยแบบ เออเราทำอะไรดีกำลังทำช่องไง ก็เลยงั้นเอาที่เราถนัดแล้วกันก็เลยเอาเพลงที่เราแต่งไว้ในอัลบั้มอะ
ค่ะ
แต่งไว้แล้วก็ไม่คิดจะปล่อยด้วยเพราะมันเป็นภาษาอีสานกลัวว่าเพื่อนๆภาคอื่นเขาจะฟังไม่ออก
อา
แต่เราก็เออไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยไม่มีอะไรคอนเทนต์ในช่องเลี้ยงๆไปได้สักแสนวิวแล้วก็ปล่อยเพลงอื่นหรือทำอย่างอื่น
ค่ะ อา
ปรากฏว่าโอ้ไม่มันเกินคาดมากเลยไปถึงขนาดนั้นก็เกินคาดยิ่งกว่าเกินครับ
อืม
เขาแสนนะขอแสนอันนี้ร้อยกว่า
อา
เออเยอะมากเลย
แล้วพอพอมันร้อยปุ๊บเราคาดหวังให้มันไปสองไหมคะพี่ทีนี้
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ใช่เราได้คืบแล้ว
อ้าวไม่เอาสอง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้วแค่นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่แบบโอ้โหให้มาตั้งร้อยหนึ่งตอนแรกก็ตอนสิบนี่ก็ใจสั่นแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
สิบก็โอ้โห ไม่น่าเป็นไปได้มาห้าสิบนี่แบบ
ค่ะ
พอแล้วมาจารย์อันนี้มาร้อยก็เกินคาดมากนะครับพอแล้วครับให้เพื่อนๆก็พักบ้างให้เพื่อนๆเขาได้ฟังเพลงอื่นบ้าง
อ๋อให้ฟังเพลงอื่นบ้าง
ใช่ใช่สงสารเพื่อนๆเขาเพราะตอนนี้เขาแกะไม่ออกอะ อืม
แต่ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็น Song of the Year จริงๆนะคะ
โอ้โหต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ เออก็สนองวิชาชีพแล้วเนี่ยนะครับ
<chuckles> นี่แหละอา
ใช่ทำมาหากินนะครับทำมาหากินก็คือแหมเราก็แต่งเพลงออกมาสร้างผลงานออกมาแล้วก็
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นงานเราแล้วเราก็ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตได้ไปเล่นอะไรมันเป็นอาชีพไปแล้วตอนนี้ตอนนี้มันเป็นอาชีพเมื่อก่อนก็เป็นความฝัน
อืม
ตอนนี้เป็นอาชีพแล้วเหมือนอาชีพอาชีพหนึ่ง แต่ทีเนี้ยเพลงเนี่ยเราจะไปคาดหวังให้มันร้อยให้มันจะต้องอย่างนั้นตลอดมันก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ค่ะ
จริงๆเอาแค่แบบ มีเพลงออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆเขาได้ฟังเพลงอะไรใหม่ๆเรา
อืม
แล้วก็ว่างๆก็ไปเจอกันคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนเป็นอาชีพเราอาชีพหนึ่งก็คาดหวังแค่นี้แหละครับคาดหวังได้ทำงาน ที่ตัวเองรักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแค่นี้เองแค่นี้เองคาดหวังแค่นี้ใช่
เป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่ต้องบอกว่ามีความสามารถล้นหลามจริงๆ เขาบอกว่าความสุขของเขาเนี่ยก็คือการที่ได้แบบทำเพลงแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนฟังนะคะอ่ะให้แนะนำเคล็ดลับสักนิดนึงกับพี่สิงโตค่ะในการทำเพลงเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้พูดถึงนะคะฉายานี้เลยผู้ให้ความบันเทิงเนี่ยคำจำกัดความนี้นะคะได้มายังไงเป็นอย่างไรไปฟังกันต่อค่ะ
แสดงว่าไม่เคยฟังที่เพลงไม่มาสิไม่มาเยอะเลย
ไม่ <chuckles> ฟังฟังคือแบบพอพอดังก็คือดังแบบทะลุเลยอะไรอย่างงี้ไง
ไม่มาเยอะเลย ดับทะลุก็มีนะดับทะลุลงไปข้างล่างก็มีใช่ใช่มีหลายรูปแบบก็
ใช่ไหมคะอา
ก็ไม่มีเคล็ดลับหรอกครับก็มีแค่แบบว่า ก็ทำมันไปเรื่อยๆ
อา
ถ้าเราทำมันไปเรื่อยๆเราก็ไม่หยุดทำมันอ่ะ
ค่ะ
มันก็ได้ทำพอได้ทำเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นอาชีพเรา
ค่ะ
อาชีพเราแล้วก็อย่างที่บอกคือหูอาชีพผมโชคดีมากเลย
ค่ะ
ได้ร้องเพลงได้ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก
ค่ะ
ได้ร้องเพลงแล้วก็ได้สตังค์มาซื้อข้าวซื้อโจ๊กซื้ออะไรให้ลูกกิน เนี่ยมันพอแล้วมันพอแล้วส่วนว่าเพลงมันจะไปดังมากดังน้อยแล้วก็มันก็เป็นเรื่องของ เรื่องของของ ของโลกหน้า <laughs> โลกอนาคตที่เราไม่สามารถบอกได้ ตอนนี้ก็ทำได้ประมาณนี้ ก็เต็มเหมือนกัน เพราะว่าเพราะว่าผมเนี่ยทำทั้งทำทั้งงานร้องเพลง
ค่ะ
และงานแสดง
ค่ะ
งานแสดง เพราะว่าเป็นคนคือไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นนักร้องนะรู้สึกอยากเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ให้ความบันเทิงอ่ะ
ค่ะ อา
ผู้ให้ความบันเทิงอ่ะอะไรก็ได้ที่ทำให้เพื่อนๆเราดูแล้วเขามีความสุขอ่ะ
ค่ะ
เล่นตลกแล้วก็ชอบนะเล่นใน TikTok อะไรเงี้ยเออร้องเพลงเราก็ชอบร้องเหมือนก็ไม่ใช่นักร้องเหมือนเราให้ความบันเทิงอ่ะแสดงหนังแล้วก็แสดงอะไรเงี้ยก็มีไปเล่นละครเล่นอะไร
ค่ะ
บางคนไม่รู้ว่าเล่นละคร
อืม
เพราะว่าไอ้ละครที่เล่นมันไม่ดัง เขา <laughs> ก็เลยนึกว่าเฮ้ยรับเล่นด้วยเหรออย่างเนี้ยเรื่องนี้ก็ได้ได้โอกาสจากพี่มิวเขาก็ให้มามาเล่นตอนแรกเขายังไม่รู้นะผมไปเล่นคอนเสิร์ตกับเขามา
อา
เขาบอกรับเล่นซีรีส์ไหมอยากได้เนี่ย character เนี่ยตัวแบบตัวค้ำๆเนี่ยอยู่ตามเกาะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่สิงโตเหมาะเลยค้ำๆตามเกาะแต่ไม่รู้รับเล่นหรือเปล่าบอกผมรับรับหมดเลย
ค่ะ
เออลูกผมต้องกินโจ๊ก <laughs> มาช่วยเออเขาก็เนี่ยช่วยให้ผมมาเล่นอะไรเงี้ยผมก็ดีใจมากเลยก็เนี่ยนะครับก็งานถามว่าคิวงานเยอะไหมมันก็จะแน่นเพราะว่าคอนเสิร์ตก็จะมีด้วย
ค่ะ
แสดงก็จะมีด้วยก็จะมีทุกๆทุกๆวันนะครับ
ค่ะ
จริงๆก็ด้วยความที่เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นงานอ่ะ
อา
เราก็เลยใส่ไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็ให้มันเต็มมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำงานหนักอะไรเพราะว่าเราสนุกอ่ะ
ค่ะ
สามวันร้องเพลงสองวันถ่ายหนังอะไรเงี้ยอีกวันหนึ่งก็ถ่ายรายการอีกวันหนึ่งไปร้องเพลงอีกวันเลี้ยงลูกก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นงานอ่ะ
ค่ะ
อืมก็เลยไม่รู้สึกว่าแน่นแต่ว่าก็ทุกวันทำทุกวันอืมมีอะไรอยากทำอีกไหมตอนนี้ต้องถามว่ามีอะไรที่อยากจะหยุดทำ <laughs> ก่อนไหม ก็จริงๆก็ตอนนี้นะมันก็ยังยังนึกไม่ออกแต่ว่าก็คงจะอยู่ในเนี่ยเนี่ยวงการบันเทิงเราชอบอ่ะชอบทำเห็นชอบเห็นพี่หัวเราะเงี้ยเออมีความสุขอ่ะ
ค่ะ
พูดอะไรตลกตลกไปแล้วพี่ก็ขำไม่สนุกร้องเพลงเพราะๆแล้วพี่อินเนี่ยมันสนุกเราอ่ะเล่นหนังแล้วก็คนดูเขาชอบเขาตลกเขาแบบเฮ้ยเออฉากนี้ตลกอันเนี้ยมีความสุขมากเลยไม่รู้สงสัยอาจจะเกิดมาเพราะสิ่งเนี้ยสิ่งแบบทำให้ชาวบ้านเขามีความสุขอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอ้โห ทุกวันนี้งานแน่นคิวแน่นปังๆมากค่ะอ่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะคะ จาก part ที่เป็นแบบผลงานเพลงแล้วคุณผู้ชมมาเป็น part ที่เขาเนี่ยร่วมแสดงด้วยละกันนะคะ เพราะว่าบอกว่าปลื้มปริ่มมากๆ ที่หนุ่มมิวศุภศิษฏ์นั้นเนี่ยชวนร่วมงานนะคะใน The Ocean Eyes ค่ะ โอ้โห เป็นอย่างไรทีนี้รู้สึกยังไงบ้างไปอัปเดตค่ะ
ใช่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 โอ้โห
เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าคือชวนเล่นซีรีส์นี่เราก็ดีใจเบอร์หนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
ได้เล่นกับพี่มิวนี่ก็แบบโอ้โหคือตอนไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่มิวอะ
ค่ะ
แล้วก็มีรูปแกใช่ไหม
ค่ะ
ผมโพสต์รูปลงแฟนคลับมาเต็มเลย
อา
เป็นบุญเป็นศรีแก่ ไอ จี ผมมากเลยเพราะว่า ไอ จี ผมเนี่ยต้องบอกแห้งแล้ง แห้งแล้งมาก นานๆจะมีขาจร แวะเวียนเข้ามาคอมเมนต์สักหนึ่งคอมเมนต์ ตอนนี้โอ้โหคอมเมนต์มาเต็มเลยคอมเมนต์มาเต็มเลยแบบเออดีใจมากได้ร่วมงานกับพี่มิวแล้วก็พอได้ร่วมงานกับพี่มิวแฟนๆเขาก็น่ารักมากเลยเขาก็มา support เราด้วยนะมาแบบเฮ้ยตั้งใจเล่นสู้ๆนะเนี่ยได้ร่วมงานพี่มิวอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาแบบเหมือนเราก็เหมือนเป็น เป็นเป็นเพื่อนพี่มิวอีกทีหนึ่งเขาก็ใครที่อยู่รอบข้างพี่มิวเขาก็เอ็นดูหมดอะ
ค่ะ
ด้อมเขานะใครที่อยู่รอบข้างเขาอะ
อ่า
ผมก็เลย รู้สึกแบบเฮ้ยดีใจมากที่พี่เขาชวนไม่พอเขาก็บอกอีกว่าเขาเล่นใหญ่มากเลยเขาเอาผู้กำกับแบบ Star Wars เราก็เคยดูบ้างดูบ้างไม่ดูบ้าง Star Wars ปกติเราดูนางนาค เราดูหนังเอาจริงดูบ้านผีปอบดูอะไรเงี้ยเขาก็ถามเขาก็บอกนี่นี่สิงโตเป็นแฟน Star Wars เราก็อืมอย่าถามชื่อตอนนะ แต่บ้านผีปอบแปดนี่รู้ลงองค์กี่กี่กี่องค์อะไรเงี้ยรู้ทีนี้ ก็ยิ่งไปเบอร์ใหญ่อีกแบบโอ้โหผู้กำกับก็เมืองนอกคืองานก็คุณภาพมากเลยก็เลยแบบ ก็เลยที่ไปโพสต์บอก <coughs> บอกว่า ดีใจมากจริงๆเลยแล้วก็แบบ เราจะดังแล้วอ่ะเพราะว่า โอ้โหแฟนคลับเขาเยอะมากเลยอ่ะเยอะจนแบบ เยอะมากอ่ะเราดังแน่ๆจริงเราไปโผล่โผล่เขาสามวิหนังเขานะเราก็ดังแล้วอ่ะเออก็เลยแบบต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนว่าถ้าดังแล้วจะไม่หยิ่ง เออกลัวตัวเองหยิ่งเหมือนกันอืมใช่
อ่าจะร่วมงานกัน
โอ้เขา ผมไปเล่นคอนเสิร์ตกับเขามาผมรู้สึกว่า เนี่ยผมว่าไม่ต้องให้ผมเล่าหรอก
เสียง
เออแฟนเพลงเขาอะถ้าเอาตรงๆนะ สมมติสมมติไม่ให้พี่มิวเป็นใครก็ได้ เป็นคนเกลงเกเรมาก็คงไม่มีใครรักอะเนาะเออก็คงไม่มีใครชอบเขาอะถ้าเขาแบบนู่นนี่แต่นี่เขา ผมก็เพิ่งรู้จักเขาตอนที่ไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย แล้วก็เขาก็น่ารักมากเลยชวนผมมาเล่นอันนี้อีกเหมือนแบบอันเนี้ยคือความน่ารักเขาแหละแบบ ผมรู้ว่าเราไม่มีงาน <laughs> อะไรเงี้ย ให้งานเรา
เขาอยากร่วมงานเขาอยากร่วมงาน
ใช่ใช่ ใช่ ก็เนี่ยเขาน่ารักมากเลยแล้วเขาเอางานมาให้เรานะ ก็ไม่แปลกเลยที่ด้อมเขาจะเยอะขนาดเนี้ย เยอะมากจริงเมื่อกี้เดินไปแบบเดินไปดูฟู้ดทรัค โอ้โหมันเยอะขนาดเนี้ยนึกในใจเอาอะไรไปฝากลูกดีวะเนี่ยทำถือยังไงไม่น่าเกลียดเนาะอะไรเงี้ย ไปรอบแรกโอ้โหเล็งไว้แล้วประมาณสิบกว่าล้านเอามาแน่นอนเลยมีอีกซอยหนึ่ง โอ้โหสองซอยนะนี่คือคนที่รักเขาเพราะผมว่าความน่ารักเขาเนี่ย มัน มันอยู่ที่เนี่ยมัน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 เป็นเขาเรียกอะไรปรากฏการณ์ไปแล้วไม่ต้องพูดถึงหรอกมันเป็นปรากฏการณ์ไปแล้วว่าคนรักเขาเยอะมากจริงเราไม่รู้นะว่าชาติหนึ่งจะมีใครมารักเราได้เยอะขนาดนี้นะสำหรับเรานะเออแต่ว่าถ้าคนเกลียดของผมเบอร์นี้เยอะน่าจะประมาณนี้อยู่ใช่
โอเคงั้นก็ยินดีเนาะที่ได้มาร่วมงานกัน
โอ้ดีใจมากดีใจมากต้องขอบคุณพี่มิวแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านเลยที่ เล็งเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราอะไรเงี้ยแล้วก็ได้บทดีด้วยนะ เออผมดีใจมากเลยเป็นบุญผมมากเลยเป็นบทแบบ บทดีอะบทที่แบบผมชอบด้วยอืม
โอเคงั้นรอติดตามชม
รอติดตามชมเลยครับขอบคุณมากครับพี่ๆครับ
โอ้โหนะคะประทับใจนะสิคะคุณนะคะบอกว่าเป็นความน่ารักมิวเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่น่ารักมากๆ และแฟนคลับมิวก็น่ารักจริงๆนะคะ ยังไงติดตามผลงานด้วยนะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงเอ่ยหรือว่าผลงานการแสดง หรืออะไรก็ตามคอย support แล้วก็สนับสนุนพี่สิงโตนำโชคด้วยนะคะ MAYA ON TOUR